ลำพึงลำพันอยู่ผู้เดียว นะลูกเราคิดเอาเลย
น้อยใจแม่
ไม่น้อยใจแม่
เออ
เอาโมจะตามมามูน
อย่าสิเอินหา
ว่าไงคือ คือในในความเป็นจริงคือผู้เธอยังมาว่าท่านหอดวัด
ฉันมาก่อน
ผู้นี่มาก่อน
คือถือไล่ออกจากเมืองคือมาก่อน
บ่ได้ไร
บ่ได้ไล่
แต่ว่าอยู่บ้านบ่ได้
น้อยใจหนีมาหาสูนี่ ฉันสิน้อยใจเมียอยู่บ้านบ่มีความสุขก็สิหนีออกมามาหาหมู่นัดหมู่อยู่วัด
เออแต่หมูมาท่านมาหอด
แต่หมู่บ่ทันมาฮอด
วันนี้มูเธอก็เล่นสมบุรีก็คือมาหอดแล้วกันคือหากมันแม่มันได้กินอย่างสุยางไปแล้วนะมันนะ
ก็สิจม
แม่ด้วยความปลอบใจก็คือว่าปลอบใจว่า ปลอบใจว่าดำเอ้ยบ่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจในโศกชะตาวาสนาของเจ้าของ ถึงเขาสิเป็นคนผู้ให้ก็สร้างตัวเขามันยังมันดีอยู่แล้วแม่นบ่
ถึงมึงดำมึงก็รอ
เออ มึงก็รอ
เออ
แต่สิคือ
สวัสดีครับ
เออ รอจังในมือมือสุดมีหยัง
โอ้กูเห็นแล้วเนาะกิน
โอ้มา
เออ
ก็ว่าไป
มันมันจะเป็นเชิงนั่นเด้เพราะว่าผู้นี้เพราะเพราะเขาย่องมาจากของร้อยคือเรื่องเด้คนผู้ให้กันว่าเราต้องย่อง
นู่นนี่นั่นต่อยนไป
คือผู้โตต้องย่องกินอย่างเดียวไหม
ย่องย่องอย่างเดียว
เข้าใจว่า
ฮักแล้วก็ย่องอย่างเดียว
ฮักแล้วก็ย่องอย่างเดียว
อยู่ทางบักเงาะเออบักดำอย่างเดียว
เออ เอาหน่อยเนื้อตามใจหมู่เอ้ยเกิดมานี่บ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นแม่นบ่ พ่อก็ดีดีดอก
แต่แม่นี่ดิ
เออแต่แม่นี่ติ มีแต่ตีแต่ขาโอ้ยเฮาก็เลยตนตัวอยู่ดอกเฮ้ยเอาดีซะก่อน ผู้ใดสิว่าตัวผู้ให้ก็สร้าง แต่หมู่เฮานี่ว่าตัวรอติ
นี่
เรียนเด้บัดที่นี่ นี่ยังไม่กินเนี่ยมีนั่นมีก็เรียน มันจะเป็นที่ห้ากันไปทั้งหมดในฉาก เปิดตัวเอ้าไปจังซั่นกันหนีตัวเขาสิมาอยู่นี่บ่ได้เด้คันวางสัตว์ไปเขาไปเล่นน้ำแต่เฮา
หาหากินก๋วยเตี๋ยวหลังวัด
เออหรือไปเล่นน้ำเล่นหยังก็ตามเพื่อสิหนีเพื่อสิย้ายหนีให้แม่จับจุดบ่ได้ว่าพอในนิทานเรื่องนี้นั่น
อ่าตอนนี้เราก็เตยเขาเนี่ยละสมมติโน่นนี่นั่นกัน โอเค
เผลอบ่ได้เด้คันเผลอแม่นำไปวัดกูก็ไปนำ เออเห็นนิสัยกูก็ข่าวนะเพราะฉะนั้นเฮาก็ในเรื่องก็คือเฮาก็อยู่นิ่งบ่ได้คือกัน
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆบ่ให้แม่ฮู้
บ่ให้แม่หู
จนกว่าสิยามค่ำมาก็จังพากันลุกมาหลับมานอน
ประมาณนั้นจะไปเหตุการณ์บ้านกัน อ่ะจบฉากสามฉากสี
เรียบร้อยครับผมฉากสาม
่ พ่อกับแม่มาวันนี้มาโซกันจะเอาลูกไปผ่า
ว่าแม่นออกอีกบ่เรา
แม่ร่ม ไม่ใช่ลูกศิษย์ยังงานนี้
<laughs>
เออแล้วมาค่ะแม่
จากนี้ใครออกก้อนนี่
แม่
จากที่สี่จากที่สี่นี่ที่นี่นี่ที่นี่เด็กวัดรับสิ
ฉากสี่เป็นเป็นฉาก เป็นฉากสามค่ะ
ขออนุญาตนั่งนะครับ
เรียนเรียนสลับกัน
จังไหนตัว ตัวละรอที่สุด
นี่ครับกำลังซ้อม อ่า บทนะครับ อย่าง ขมักเขม้นนะครับผม <laughs>
แต่ว่าตัวละรอที่สุดใน ในใจของเราแล้ว โอ้อีหลีบอก
มื้อนี้พอเป็นที
นี่ครับ อันนี้ก็น้องใหม่นะครับ น่าจะเป็นน้องหมิวหรือเปล่าครับ น้องน้อยอายุ สิบสาม ปีครับผม อันนี้ก็น่าจะพระเอกใหม่เหมือนกันครับ เสื้อขาวๆ
ผลต่าง ซุ่มชาวเมืองชาว ชาวซุ่มเมืองกะเสือพออุกใจเอาเหลือ ต้องลอยแพ้ลูกน้อยวันนี้ ให้ทางเมืองเด้คำ
แม่พญากินลูกศิษย์อยู่นะ
เดี๋ยวหน้ามาเลย ซุ่มเดี๋ยวบัดออกมา
เออเดี๋ยววัดไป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 
มันเด็กวัดว่าท่านออก
เอา
เสี่ยวมาหอมหอม
ดำมันบอก
ออกมาพร้อมออกมาพร้อม
ออกมาพี่เจ้าสีอื่นเอาบอกดำ
แม่น ไอ้ทุ่มดำมาบักดำก็อยากออกไปจ้างจ้าง ไอ้คัดคืนน่ะนะ
ซุ่มมีทั้งเขาก็เตยของเขา
พอมารับยังเลยมาได้กระเตยก็มีเด็กกับกำลังเหี่ยวกันนี่ที่พ่อแม่น้อยนี่
เด็กวัด
เออ
เดี๋ยวหน้ามาเลยแล้วก็ซุ่มเด็ก
อีกแล้วติ
ลังออกมา
เอาสองคนอีกแล้วติ
อันนี้ฉากที่สี่แม่นบ่
อันนี้ก็ได้เกี่ยวกับซุ่มเด็กวัด
อันนี้บ่เกี่ยวกับเด็กวัด
เกี่ยวนี่ทหาร
เตยมาพร้อมกัน
เตยมาพร้อมกัน
เติมาซีกับซุ้มมันแดนเซอร์นะมันเต็มเวที
อันนี้พ่อตะพอเอิ้นแบบซุ่มนี่ยังมา
พอเสร็จแล้วปั๊บบ่เอื้อนก็ได้ บ่เอื้อนก็ได้อยู่ในนี่เอื้อนบ่ ได้ล่ะ
เอาฝาก
เดี๋ยวหน้ามาเลย
บอกดำไปใส่นี่
พวกเจ้าเตรียมข้าวของข้าวปลาอาหารใส่แพร่ พร้อมหรือยัง
ครับอันนั้น
เอาแต่ละคนที่แสดง
หน้าที่แปด เอาน้ำหัวเลยคอยคอยยานพอบอกหน้าที่แปดไปที่ล่ำไปแล้ว เสนามาเลย
ห่อตรงสูง
พวกเจ้าเตรียมข้าวปลาอาหารใส่แพร่พร้อมเรียบร้อยหรือยัง เอาไปเอาไปให้หลายที่สุดเด้อลูกเข้าสิได้บ่หิว ขาดำอยิ่ใสพาลงแพร่มาเดี๋ยวนี้
อ่าห่อไปงานห่อไปตาม
อืม
คือว่าพอบอนี่พอคือให้
ครับผม คลิปนี้มีไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมฝากติดตามนะครับผม
มีบอกว่า
มาสปอยแค่ดีครับ
เติม
บ๊ายบาย
เติมเสริมเอา